เอ เคยรู้สึกกันไหมครับว่าเงินที่เก็บไว้ในบัญชีธนาคารเนี่ยทำไมทำไมพอเวลาผ่านไป มันเหมือนจะซื้อของได้น้อยลงทุกทีเลย วันนี้ล่ะครับ เราจะมาเจาะลึกกันถึงเครื่องมือที่ชื่อว่ากองทุนรวม ที่จะมาช่วยให้เงินของเราเนี่ยมันเติบโต แล้วก็เปลี่ยนสถานะจากแค่คนออมเงิน ให้กลายเป็นนักลงทุนครับ โอ้โห ดูตัวอย่างนี้สิครับ ชัดเจนมากเลยนะคะ แค่ สิบ กว่าปีเท่านั้นเอง ราคาก๋วยเตี๋ยวเนี่ยจากชามละ ห้า บาท พุ่งไปเป็น สี่สิบ บาท คือเงินเท่าเดิมเลยนะ แต่กลับซื้ออะไรได้น้อยลงไปเรื่อยๆ ไอ้ปรากฏการณ์แบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไร แล้วเราจะรับมือกับมันยังไงดี เดี๋ยวเรามาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันครับ ใช่แล้วครับ ตัวการสำคัญก็คือสิ่งที่เราเรียกว่าเงินเฟ้อนี่เองล่ะครับ มันเหมือนเป็นอืมเหมือนเป็นโจรเงียบเลยนะ ที่คอยแอบมาขโมยมูลค่าเงินในกระเป๋าเราไปทีละนิด ทุกวันทุกวันทำให้เงินของเราเนี่ยมันด้อยค่าลงไปเรื่อยๆ ช้าๆนะครับ แต่ว่าต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นการเอาเงินไปฝากไว้ในบัญชีออมทรัพย์เฉยๆ ที่ดอกเบี้ยก็น้อยนิดเนี่ย มันก็แทบไม่ต่างอะไรกับการเดินถอยหลังทางการเงินเลยล่ะครับ แต่แต่เดี๋ยวก่อน ข่าวดีก็คือเรามีวิธีสู้กับเงินเฟ้อได้ครับ ในบทสรุปนี้เนี่ยเราจะมาดูกันไปทีละสเต็ปเลย ตั้งแต่ว่าทำไมเงินเราถึงมีค่าน้อยลง แล้วกองทุนรวมคืออะไร มีกี่ประเภท แล้วเราจะเลือกยังไง จนถึงการเริ่มต้นเส้นทางการลงทุนของเรากันเลยครับ เอาละครับ เข้าเรื่องกันเลย กองทุนรวมคืออะไร แล้วมันจะมาช่วยแก้ปัญหามูลค่าเงินที่ลดลงได้ยังไงคำตอบก็คือง่ายมากๆครับ แทนที่เราจะปล่อยให้เงินของเรานอนนิ่ง ๆ ให้เงินเฟ้อมันกัดกินไปเรื่อยๆ เราจะเปลี่ยนมาเป็นส่งเงินของเราออกไปทำงานครับ ไปลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆ เพื่อสร้างผลตอบแทนที่มันจะชนะเงินเฟ้อให้ได้นั่นเอง ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ นะครับ ลองนึกภาพตามแบบนี้ กองทุนรวมเนี่ยมันก็เหมือนกับตะกร้าช้อปปิ้งใบใหญ่ๆหนึ่งใบเลย แทนที่เราจะต้องเสียเวลาไปเดินเลือกซื้อของ ซึ่งในที่นี้ก็คือหุ้น ตราสารหนี้ ทีละชิ้นชิ้นด้วยตัวเองใช่ไหมครับ เราก็แค่เอาเงินของเราเนี่ยไปรวมกับเงินของคนอื่นๆ แล้วก็จ้างมือโปร หรือที่เราเรียกว่าผู้จัดการกองทุนเนี่ยแหละครับ ให้เขาเป็นคนช่วยเลือกของดีๆที่สุดมาใส่ลงในตะกร้าใบนี้ให้เราแทน แล้วทีนี้ราคาของตะกร้าใบนี้มันคิดยังไงล่ะ เขามีชื่อเรียกเท่ๆนะครับว่า มูลค่าสินทรัพย์สุทธิ หรือที่เรียกกันสั้นๆว่า NAV นั่นเองครับ วิธีคิดก็ง่าย ๆ เลย พอจบวันปุ๊บ ผู้จัดการกองทุนเขาก็จะเอามูลค่าของทุกอย่างที่อยู่ในตะกร้าเนี่ยมารวมกัน แล้วก็หักพวกค่าใช้จ่าย ค่าธรรมเนียมต่างๆ ออกไป จากนั้นก็หารด้วยจำนวนหน่วยลงทุนทั้งหมด ปิ๊ง ตัวเลขที่ออกมานั่นแหละครับ คือ NAV หรือราคาต่อหน่วยที่เราจะใช้ซื้อขายกันในวันทำการถัดไป เนี่ยครับ หน้าตาของกราฟ NAV ก็จะเป็นประมาณนี้เลย มันก็จะขยับขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้แหละครับ หลักการก็ตรงไปตรงมามาก ถ้าของในตะกร้าเรา พวกหุ้นตราสารหนี้ต่างๆ เนี่ย มันมีมูลค่าสูงขึ้น NAV ก็จะสูงขึ้นตามไปด้วย แปลว่าเงินลงทุนของเราก็โตขึ้นนั่นเอง แต่ในทางกลับกัน ถ้ามูลค่าของมันลดลง NAV ก็จะลดลงตามครับ โอเค พอจะเห็นภาพรวมแล้วนะครับว่ากองทุนรวมคืออะไร คราวนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า ในโลกของกองทุนรวมเนี่ย มันมีแผนที่หรือประเภทของกองทุนอะไรบ้าง ให้เราเลือกเดิน พอเปิดแผนที่ออกมาดู โอ้โห อาจจะดูเยอะแยะไปหมดจนน่าสับสนใช่ไหมครับ แต่ไม่ต้องกังวลไปครับ จริง ๆ แล้วเราสามารถจัดกลุ่มกองทุนหลักๆ ได้ไม่กี่ประเภทเอง โดยดูจากอะไร ก็ดูจากว่าปลายทางของกองทุนนั้นๆ เนี่ย เขาเอาเงินของเราไปลงทุนในสินทรัพย์ประเภทไหนเป็นหลักนั่นเองครับ สิ่งที่สำคัญมาก ๆ ที่เราต้องดูในแผนที่นี้เลยก็คือเรื่องของความเสี่ยงครับ มันเป็นหลักการพื้นฐานเลยนะคือ ความเสี่ยงต่ำผลตอบแทนก็มักจะต่ำตามไปด้วย อย่างพวกกองทุนตลาดเงินเนี่ยก็จะเหมาะกับการพักเงินสั้น ๆ มากกว่า ในขณะที่กองทุนที่ความเสี่ยงสูงขึ้นมาหน่อยอย่างกองทุนหุ้น ก็จะมีโอกาสสร้างผลตอบแทนที่สูงกว่ามาก ๆ ในระยะยาว แต่แน่นอนว่าก็ต้องแลกมากับความผันผวนที่มากกว่าด้วยเช่นกันครับ นอกจากการเลือกว่าจะลงทุนในอะไรแล้วเนี่ย ยังมีอีกอย่างที่เราต้องเลือกก็คือสไตล์การลงทุนครับ หลักๆ จะมี สอง แบบ แบบแรกคือกองทุนเชิงรุก หรือ Active Fund อันนี้จะเหมือนเราจ้างกัปตันเรือฝีมือดี ที่พยายามจะซิ่งเรือของเราให้ชนะตลาดให้ได้ แต่แน่นอนว่าค่าจ้างหรือค่าธรรมเนียมอะค่ะ ก็จะแพงหน่อย ส่วนอีกแบบคือกองทุนเชิงรับหรือ Passive Fund อันนี้จะเหมือนการนั่งรถไฟที่วิ่งไปตามรางเป๊ะๆเลยครับ คือพยายามทำผลตอบแทนให้ใกล้เคียงกับตลาดอ้างอิงให้มากที่สุด ซึ่งข้อดีมากๆเลยก็คือ ค่าธรรมเนียมจะถูกกว่ากันเยอะเลยครับ พอเราเลือกเส้นทางบนแผนที่ได้คร่าวๆแล้วว่าจะไปทางไหน เสี่ยงสูง เสี่ยงต่ำ สไตล์ไหนดี คราวนี้ก็ถึงเวลาซูมเข้าไปดูรายละเอียดของแต่ละกองทุนกันแล้วครับ มันก็เหมือนกับการอ่านป้ายบอกทางให้แน่ใจว่าเรากำลังจะเดินไปถูกที่จริง ๆ และเครื่องมือที่สำคัญที่สุดของเราในขั้นตอนนี้ ต้องบอกว่าสำคัญมาก ๆ เลยนะครับ ก็คือสิ่งที่เรียกว่า Fund Fact Sheet หรือหนังสือชี้ชวนส่วนสรุปครับ ให้คิดซะว่ามันคือฉลากโภชนาการของกองทุนเลยก็ได้ ที่จะบอกข้อมูลสำคัญทุกอย่างที่เราต้องรู้ ก่อนที่จะตัดสินใจเอาเงินไปลงทุนครับ สำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะครับ เวลาเปิด Fund Fact Sheet ขึ้นมาเนี่ย ไม่ต้องตกใจกับข้อมูลที่มันเยอะแยะไปหมดนะ ให้โฟกัสไปที่ สี่ จุดสำคัญนี้ก่อนเลยครับ หนึ่ง. ระดับความเสี่ยง ตัวเลข หนึ่งถึงแปด เนี่ย ยิ่งเลขสูงยิ่งเสี่ยงสูง ดูซิว่าเรารับได้แค่ไหน สอง. นโยบายการลงทุน อ่านดูหน่อยว่าเขาเอาเงินเราไปลงทุนในอะไร สาม. ห้า อันดับแรกที่ลงทุน จะได้พอเห็นหน้าค่าตาว่ากองทุนนี้เน้นลงทุนในหุ้นตัวไหน บริษัทอะไร และ สี่ อันนี้สำคัญไม่แพ้กันเลย คือค่าธรรมเนียมครับ เพราะมันคือต้นทุนของเราที่จะหักออกจากผลตอบแทนโดยตรงเลย เอาละครับ การศึกษาข้อมูล การอ่านแผนที่เนี่ย มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นเอง แต่หัวใจสำคัญที่ทำให้การเดินทางครั้งนี้ มันทรงพลังอย่างแท้จริง ก็คือการเริ่มออกเดิน ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ และนี่แหละครับ คือพลังของสิ่งที่บางคนเรียกว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์อันดับ แปด ของโลกเลยนะ นั่นก็คือพลังของดอกเบี้ยทบต้นครับ ดูตัวเลขในสไลด์นี้สิครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะ การเริ่มลงทุนแค่เดือนละ พันห้าร้อย บาทตั้งแต่อายุ ยี่สิบสอง เนี่ย พอถึงอายุ หกสิบ มันสามารถกลายเป็นเงินมากกว่า สิบสี่ ล้านบาทได้เลยนะครับ นี่คือข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุดเลยว่า ยิ่งเราเริ่มเร็วเท่าไหร่ ให้เวลาเงินของเราทำงานนานเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งเติบโตได้มหาศาลมากขึ้นเท่านั้นครับ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับที่ผู้เชี่ยวชาญได้กล่าวไว้ในแหล่งข้อมูลของเราเลยครับว่า รวยด้วยกองทุน ใครๆก็ทำได้ การสร้างความมั่งคั่งผ่านกองทุนรวมเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของคนที่มีเงินเยอะๆอีกต่อไปแล้วนะครับ แต่มันคือเส้นทางที่เปิดกว้างสำหรับทุกคนเลยจริง ๆ ที่มีความตั้งใจ การเดินทางจากการเป็นผู้ออมเงินไปสู่นักลงทุนเนี่ย มันไม่ได้เริ่มจากการต้องมีเงินก้อนใหญ่นะครับ แต่มันเริ่มจากก้าวแรก ก้าวเล็กๆ ที่มั่นคง และมาพร้อมกับความเข้าใจต่างหาก วันนี้เราได้เห็นแผนที่กันไปแล้วคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ก็คือ และเป้าหมายทางการเงินแรกที่อยากจะไปให้ถึงบนเส้นทางสายนี้ คืออะไรครับ